นะครับยังไม่จบนะครับบทเดิมนะครับยังไม่จบนะครับ อ่าบทนี้นะครับอ่าเราเรียนถึงไหนแล้วนะครับถึง ถึงถึงไหน ถึงหน้า จะมีอีกสองหน้านะครับวันนี้จะมีอีกสองหน้านะครับสองหน้าสุดท้ายนะครับบทที่เราจะเรียนวันนี้ก็คือเรื่อง adat nikah kahwin adat nikah kahwin นะครับเรื่องก็คือเรื่อง adat nikah kahwin ya adat nikah kahwin ni Ustaz tunjuk ni adat nikah kahwin ya อ่าประเพณีการแต่งงานนะครับอ่า อยู่หน้าที่เท่าไหร่อยู่หน้านี้นะครับจะต่อหน้านี้นะครับอ่า kedua-dua pihak อยู่หน้านี้นะครับอ่า ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับหน้านี้นะครับหน้า อ่า หน้านี้นะครับต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับอ่า หน้านี้นะครับ <coughs> สัปดาห์ที่แล้วนะก็ก็เหมือนกันนะครับเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับวิธีพิธีหรือว่าประเพณีนะว่าหรือว่าเอ่อ adat istiadat ในภาษามลายูจะเรียกว่า adat นะครับ adat perkahwinan นะครับประเพณีการแต่งงานในพื้นที่ในในบ้านเรานะครับจะมีอย่างไรบ้างนะครับมาต่อนะครับอ่าต่อหน้านี้นะครับอ่า kedua-dua pihak ทั้งสองฝ่ายระหว่างครอบครัวผู้หญิงและก็ครอบครัวผู้ชายครอบครัวเจ้าบ่าวครอบครัวเจ้าสาวนะครับ kedua-dua pihak juga อ่าแล้วก็นะครับ akan bermuafakat เพื่อที่จะมาพูดคุยนะครับ bermuafakat พูดคุยแล้วก็ทำการตกลงกันนะครับ muafakat ทำการตกลงกันว่าอ่า menentukan ทำการตกลงอะไร menentukan hari อ่าการตกลงอ่า hari ก็คือวันนะครับตกลงวันว่าเราจะทำอ่า พิธีแต่งงานนะหรือว่างานเลี้ยง เลี้ยงแต่งนะครับการแต่งงานเลี้ยงแต่งงานเมื่อไหร่อ่า hari yang baik นะครับเพื่อจะหาวันที่มีวันมงคลเขาเรียกว่าวันมงคลนะครับแล้วก็จะมีวันที่ดีนะครับเป็นวันที่ดีอุนตุกเพื่ออะไรนะครับเพื่อ mengadakan เพื่อจะเตรียมนะครับเตรียมความพร้อม majlis perkahwinan ก็คืองานแต่งงานนั่นเองนะครับอ่า hari perkahwinan biasa นะครับ hari perkahwinan biasanya ปกติแล้วนะครับงานแต่งงานนะครับจะเรียกว่า dipanggil berbagai-bagai จะเรียกชื่อต่างๆนะครับตามตามที่อยู่หรือว่าตาม จังหวัดแต่ละจังหวัดจะเรียกนะครับ sepertinya seperti hari เปรียบก็คือ seperti hari อ่าอย่างเช่นวัน hari pulut อ่า hari pulut อ่ามีเหมือนกันที่จะเรียกว่า hari pulut นะครับ อ่าภาษามลายูนะครับอ่าแถวบ้านนิบาริกเรียกว่าอ่างานอะไรครับแถวบ้านนิบาริก วันแต่งงานในภาษามลายูจะเรียกว่าอะไร นิบาริกครับ อ่านี่บาริกฟังไหมครับนี่บาริก วันแต่งงานในภาษาในแถวบ้านของนิบาริกจะเรียกอะไรครับ ดานิสดานิส อ่าดานิสครับ เรียกอะไรครับวันแต่งงาน ภาษามลายูครับ Hari nikah อ่าจะเรียกว่า hari nikah นะครับ hari nikah อ่าบ้านนิบาริกจะเรียกว่า hari nikah อิสฟาฮามล่ะบ้านอิสฟาฮามจะเรียกอะไรครับ อิสฟาฮาม จะเรียกอะไรครับ อ่าดานิสดานิสจะเรียกอะไรครับดานิส บ้านของดานิสจะเรียกอะไรครับ อืม มาริยัมมาริยัมจะเรียกอะไรครับมาริยัม แถวบ้านมาริยันครับเรียกอะไรครับบ้านมาริยัน มาริยัมครับอ่าไม่ได้ยินไม่เป็นไรนะครับเราไปต่อนะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้ยินนะครับอ่า ต่อไปนะครับอ่า dipanggil hari pulut อ่า hari pulut อ่า hari apa hari ni อ่า awak tak tak ah, tak diuji ke? Awak tak uji ke hari pulut? Ah, ya, saya diuji, saya dijemput. Ah, saya jemput hari pulut. Ah, ada tempat-tempat dia panggil hari pulut. Ah, ada tempat-tempat lain dia panggil hari lain pula. Contohnya hari apa? Hari walimah. Dia panggil hari walimah. Ah, atau hari kenduri. Ah, ถ้าเกิดว่าไม่ได้เรียกว่า hari walimah จะเรียกว่า hari kenduri นะครับนักเรียนอ่าจะเรียกชื่อแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับชื่อแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกัน Biasanya biasa ปกติแล้วนะครับ Majlis ijab kabul นะครับก็คือพิธีการแต่งงานนะครับคำตอบคำเสนอและก็คำสนองนะครับคำตอบรับคำเสนอของวลีแล้วก็คำตอบรับของเจ้าบ่าวนะครับ dilangsungkan ดำเนินการ di rumah pengantin perempuan นะครับก็คือจะดำเนินการหรือว่าจะจัดงานที่ฝ่ายฝ่ายจะจัดงานฝ่ายบ้านฝ่ายผู้หญิงนั่นเองนะครับ บ้านฝ่ายเจ้าสาวนะครับ Kemudian keluarga kemudian keluarga laki-laki นะครับ ต่อมาก็คือ keluarga ครอบครัวของผู้ชายหรือว่าฝ่ายเจ้าบ่าวนะครับ akan datang แล้วก็จะมา menjemput kedua-dua pengantin ก็จะ จะรับสะใภ้นะครับจะรับสะใภ้ก็คือเจ้าสาวนะครับ pengantin ke rumah pengantin lelaki ต่อมาก็จะทำพิธีการเขาเรียกว่าพิธีงานส่งเจ้าสาวนะครับงานส่งเจ้าสาวที่บ้านของเจ้าบ่าวนั่นเองนะครับ Majlis ini นะครับ Majlis ini พิธีการพิธีการนี้นะครับว่าพิธีนี้ dinamakan จะเรียกชื่อว่า Majlis Sambut Menantu จะเรียกว่า Majlis Sambut Menantu หรือว่าจะเรียกว่าพิธีต้อนรับสะใภ้นั่นเองนะครับสะใภ้นะครับ อ่าต่อมาอ่าจบนะครับตรงนั้นก็จบนะครับบทนี้นะครับก็จะหมดเลยครับอ่าบทนี้นะครับต่อมานะครับนักเรียนมาดู kosakata นะครับ มาดู kosakata คืออะไร kosakata คืออะไรนะครับ kosakata ในภาษาไทยก็คือ คำที่ให้ความหมาย terjemahan ให้ความหมายที่ชัดเจนขึ้นนะครับ kosakata อ่าในบทเนี่ยจะมี kosakata จะมีคำที่ยากๆแล้วก็จะมีความหมายนะครับเพื่อบ่งบอกถึงคำแต่ละคำนั้นนะครับว่าความหมายที่แท้จริงคืออะไรนะครับ kosakata อันดับแรกเลยนะครับ เรียกว่า adat อ่า adat คืออะไร Adat ก็คือ peraturan sejak dahulu peraturan sejak dahulu จะเรียกว่า adat นั่นเอง peraturan ก็คือระบบนะครับระบบอ่า sejak dahulu ระบบคนสมัยก่อนนะครับหรือว่าประเพณี peraturan อ่าพิธีการคนสมัยก่อนนะครับเขาเรียกว่า adat นะครับอ่าความหมายของ adat ก็คือ peraturan อ่าพิธีการ sejak dahulu ตั้งแต่สมัยก่อนนะครับจะเรียกว่า adat นั่นเองนะครับอ่าต่อมานะครับคำที่สองนะครับคำว่า akad akad อ่า akad akad คืออะไรนะครับ akad ก็คือ janji perjanjian janji perjanjian สัญญานะครับสัญญาสัญญาต่อกันนะครับเขาเรียกว่า akad สัญญา perjanjian สัญญาต่อกันนะครับ perjanjian ก็คือคนคนสองคนนะครับมาสัญญากันว่าจะแต่งงานกันพอคนสองคนมาแต่งงานปุ๊บเนี่ยเขาเรียกว่า akad นะครับนักเรียนเรียกว่า akad นั่นเอง ความหมายก็คือ janji perjanjian นะครับต่อไปสามนะครับ teruna อ่านว่า teruna นะครับอ่านว่า teruna teruna คืออะไรนะครับ teruna ก็คือ lelaki อันนี้ผู้ชายอ่า lelaki muda อ่าผู้ชายที่มีอ่าผู้ชายหนุ่มอ่า muda ก็คือยังหนุ่มยังโสดนะครับ lelaki muda เรียกว่า teruna อ่า teruna อ่า lelaki yang muda ataupun lelaki muda อ่าผู้ชายที่ยังเป็นยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะครับวัยรุ่นอยู่นะครับเรียกว่า lelaki muda อ่าว่าจะเรียกว่า teruna teruna ในที่นี้ก็คือในบทนี้จะเรียกว่าเจ้าบ่าวนะครับ teruna เจ้าบ่าวนะครับ lelaki muda นะครับ teruna anak teruna เจ้าบ่าวนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับสี่นะครับสี่ hasrat hasrat อ่าอ่านว่า hasrat สะกด hasrat ก็คือ H A S has R A T rat hasrat keinginan hasrat ก็คือ keinginan ความต้องการนะครับความที่อยู่ความรู้สึกที่อยู่ในใจนะครับเรียกว่า keinginan หรือว่าเรียกว่า hasrat นั่นเอง Hasrat เป็นภาษา kosakata นะครับอ่า kosakata hasrat ความหมายของ hasrat ก็คือ keinginan ความต้องการนะครับทั้งสองฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าบ่าวไม่ว่าจะเป็นเจ้าสาวจะเรียกว่า hasrat นั่นเองนะครับ hasrat hati keinginan hati ความรู้สึกที่อยู่ในใจนะครับ hasrat ต่อไปนะครับสุดท้ายนะครับ tepat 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 อ่านว่า tepat อืม tepat คืออะไรนะครับ tepat ก็คือ bekas bekas ก็คือฐานนะครับอ่าฐานหรือว่าเอ่อเขาเรียกว่า รองที่รองนะครับที่รอง หรือว่าจะเรียกว่าอะไรอีก อาจจะเรียกว่าฐานก็ได้นะครับอ่าที่รองนะครับ tepat อาจจะเรียกว่า bekas ภาษามลายูจะเรียกว่า bekas sirih อ่าฐานที่ใส่อ่าใบ ใบที่ทำดอกไม้นะครับอ่า sirih นะครับอืมอันนี้เขาเรียกว่า kosa kata นั่นเองนะครับ kosa kata adat yang pertama adat adat iaitu peraturan sejak dahulu peraturan sejak dahulu ประเพณีหรือว่ารูปแบบการทำสมัยก่อนนะครับก็จะทำแบบนี้แบบนี้นะครับเขาเรียกว่า adat นั่นเองนะครับสองนะครับ akad janji perjanjian ความหมายของ akad ก็คือ janji perjanjian ต่อไปนะครับ teruna นะครับ teruna ก็คือ lelaki muda ทีนี้ lelaki muda ก็คือเจ้าบ่าวนั่นเองนะครับนักเรียน ต่อมานะครับ teruna แล้ว hasrat นะครับ hasrat ก็คือ keinginan ความรู้สึกที่อยู่ในใจนะครับ hasrat ต่อไป tempat bekas sirih นะครับที่ใส่ นะครับ ฐานเขาเรียกว่าฐานนะครับ ต่อมานะครับหน้าต่อไปนะครับหน้าต่อไปก็คือแบบฝึกหัดท้ายบทนะครับวันนี้นะครับอุสตาซให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดท้ายบทนะครับ แบบฝึกหัดท้ายบทนะครับนักเรียนหลังจากที่เราเรียนสองสัปดาห์สามสัปดาห์แล้วครับหนึ่งบทนะครับสองสัปดาห์นะครับหลังจากที่จบบทเรียนแล้วนะครับจะมีแบบฝึกหัดนะครับให้นักเรียนทำนะครับ วันนี้นะครับใครที่อยู่ในห้องนะครับ ให้เปิดสมุดด้วยนะครับให้เตรียมสมุดด้วยเอาสมุดขึ้นมาด้วยนะครับให้ทำแบบฝึกหัดนะครับ วันนี้นะครับให้ทำแบบฝึกหัดด้วยนะครับ ให้เตรียมสมุดขึ้นมานะครับ แบบฝึกหัดจะมีทั้งหมดสามข้อนะครับจะเป็นข้อเขียนนะครับตอบข้อตอบข้อเขียนนะครับ อ่าเดี๋ยวจะอ่านแบบฝึกหัดนะครับนักเรียนคำถามนะครับข้อที่หนึ่งนะครับ อ่าฟังก่อนเดี๋ยวค่อยเขียนนะครับข้อที่หนึ่งจะถามว่า apakah yang dimaksudkan dengan teruna อะไร ที่มีความหมายดังต่อไปนี้นะครับ dengan ก็คือความหมายของคำว่า teruna apakah yang dimaksudkan คำว่า teruna มีความหมายว่าอะไรนะครับ teruna มีความหมายว่าอะไร อ่า ในบทนี้นะครับ teruna คือบ่งบอกถึงความหมายว่าอะไรนะครับอ่า teruna apakah yang dimaksudkan dengan teruna apakah yang dimaksudkan dengan teruna teruna นี่คืออะไรนะครับในบทที่เราเรียนเมื่อกี้นะครับ ต่อไปสองนะครับข้อที่สองก็ถามว่า apakah นะครับ yang dimaksudkan เหมือนกันนะครับคำถามเหมือนกับข้อที่หนึ่งนะครับ apakah yang dimaksudkan dengan gadis คำว่า gadis ความหมายของคำว่า gadis คืออะไรนะครับ gadis คืออะไร นะครับคำว่า gadis คืออะไรความความหมายของคำว่า gadis นะครับ มีความหมายว่าอะไรนะครับข้อข้อที่สองจะถามเหมือนกับข้อที่หนึ่งนะครับ อ่าต่อไปนะครับข้อที่สามนะครับ pada hari meminang pada hari meminang ในวันที่วันกำหนดวันมั่นนะครับหรือว่าวัน แต่งงานนะครับ meminang ก็คือมั่นนะครับ pada hari meminang rombongan คณะขบวนนะครับขบวนที่มานะครับมางานมั่นน่ะอ่ะ apakah perkara อะไรนะครับสิ่งของอะไร yang dibawa oleh rombongan อะไรบ้างนะครับอ่าพาอะไรมาบ้างนะครับยกตัวอย่างมาหนึ่งหนึ่งอย่างนะครับพาอะไรไปบ้างนะครับในงานมั่นนะครับ พาแหวนหรือว่าพาเอ่อแล้วแต่นะครับพาเค้กไปก็แล้วแต่นะครับเป็นตัวอย่างหนึ่งข้อนะครับนักเรียนจะใส่อะไรก็ได้นะครับข้อที่สามนะครับในวัน ในงานมั่นเราไปงานมั่นเราเตรียมอะไรไปในงานมั่นนะครับในบทนี้นะครับ Pada hari meminang rombongan apakah perkara yang apakah perkara yang dibawa oleh rombongan นะคณะที่ไปงานมั่นในบ้านเจ้าสาวนะครับพาอะไรนะครับพาอะไรกันบ้างนะครับยกตัวอย่างมาแค่หนึ่งอย่างพอนะครับตัวอย่างมาแค่หนึ่งอย่างพอนะครับนักเรียน อ่ะอีกครั้งนะครับอุตาจะทวนอีกครั้งนะครับหนึ่งนะครับอ่าจะอ่านอีกครั้งนะครับเพื่อนักเรียนจะไม่เข้าใจนะครับถ้าเกิดว่านักเรียนไม่เข้าใจนะครับเดี๋ยวอุตาจะอ่านอีกครั้งนะครับหนึ่งนะครับ apakah อ่าคำถามนี้ว่า apakah อ่า yang dimaksudkan ความหมายของคำว่า dengan teruna ความหมายของคำว่า teruna คืออะไรนะครับ อ่า Dan ข้อที่สองนะครับ angka yang kedua apakah yang dimaksudkan dengan gadis คำว่า gadis มีความหมายว่าอะไรนะครับ gadis อ่าสามข้อนะครับตอบมาข้อที่สามนะครับ pada hari meminang ในวันที่ไปงานมั่นนะครับ rombongan คณะที่ไปงานมั่นนะครับ apakah พาอะไรไปนะครับ perkara yang dibawa oleh rombongan ทีนี้เข้าใจไหมครับคำถามสาม ข้อนะครับอ่ะ ตอนนี้นะครับให้นักเรียนเตรียมสมุดนะครับแล้วก็เอาสมุดขึ้นมานะครับแล้วก็ลอกโจทย์ก่อนนะครับอ่าเขียนโจทย์ก่อนนะครับเดี๋ยวจะส่งเป็นไฟล์ไฟล์ ไฟล์ ไฟล์เขาเรียกว่าไฟล์อะไรนะ PowerPoint นะครับในกลุ่ม ห้องป ห้า แล้วก็ห้องป เป็นไฟล์รูปอีกทีนะครับห้องป ห้า นะครับ นักเรียนจะจะได้หาคำตอบนะครับ ตอนนี้ให้นักเรียนเตรียมสมุดแล้วก็เอาสมุดขึ้นมาก่อนนะครับอืมแล้วก็ลอกโจทย์ก่อนนะครับ อ่า อ่าตอนนี้ให้นักเรียนลอกโจทย์ก่อนนะครับ ระหว่างที่นักเรียนลอกโจทย์นะครับเดี๋ยวจะเช็คชื่อนะครับ มลายูป ห้า นะครับมลายูป ห้า วันนี้วันที่ยี่สิบนะครับเดือนสิบสอง แบบฝึกหัด ท้ายบท อาดัต นิกะ กะฮวิน นะครับ อ่าจะเรียกชื่อนะครับพัชรภูมิมาไหมครับไม่อยู่นะครับตะวันนาดานิสเจมุ อยู่ไหมครับดานิส
มาค่ะ
มานะครับฟาเรีย ไม่อยู่นะครับนิบาริกนะครับมาไหม
มาครับ
มาริยาม
อยู่ค่ะ
ฟิลมีสุฟาอาตอิสฟาฮาม อิสฟาฮาน
ครับ
นูรไบนีใจดา ตัวนาจีฮะอาดิลาดานิสมะเยงชนะกฤษ ชนะกิจอยู่ไหมครับชนะกิจ
อยู่ครับ
อยู่นะครับโซเฟียนะครับโซเฟียอยู่ไหมครับโซเฟีย โนภัตราเมื่อกี้อยู่นะครับโนภัตราอันนูรบินดาโอ พงพิพัฒน์อนิสรานะครับมวนทาบันดารีอับดุลรอฮ์มันนะครับ อ่า latihan latihan uh, adat kahwin โอเคนะครับอ่าเดี๋ยวจะจะใส่คำตอบให้นะครับให้นักเรียนนะครับเดี๋ยวจะจะเปิดคำตอบให้นักเรียน ตรงนี้นะครับ <coughs> อ่าให้นักเรียนสังเกตนะครับข้อที่หนึ่งจะตอบว่าอะไรนะครับหลังจากที่นักเรียนทำแล้วนะครับจะจะ ใส่ สื่อนะครับหนังสือ แทรกไม่มีปากกาหรือว่ายังไง เอ่อข้อที่หนึ่งเขาถามว่านะครับ ถามว่า ขยายหน่อย อ่ามาแล้วปากกา โอเคนะครับ เดี๋ยวจะจะตอบให้นะครับข้อที่หนึ่งใครที่สังเกตได้นะครับอ่าข้อที่หนึ่งเขาถามว่า เดี๋ยวจะขยับให้มันอยู่ตรงๆนะครับ ข้อที่หนึ่งถามว่านะครับนักเรียนเดี๋ยวรอก่อนนะครับอ่า โอเคนะครับข้อที่หนึ่งถามว่า Apakah yang dimaksudkan dengan ah, apakah yang dimaksudkan ah, dengan teruna? นักเรียนก็ตอบว่า dengan teruna. นักเรียนก็ตอบว่าอะไร teruna? คำตอบก็คือ ah, gadis ah, ataupun ah, lelaki muda ataupun ah, murid-murid jawab ah, ทำไมไม่ lelaki ปากกาปากกาไม่ติดปากกาไม่ติดนะ รอก่อนนะครับอ่าน lelaki ค้างนะครับอ่าน lelaki นักเรียนก็เขียนว่า lelaki lelaki muda macam mana ni tak bekas ni ปากกาเสียหรือว่ายังไง อ่าโอเคได้แล้วนะครับ อ่า lelaki เขียนว่า lelaki L A L E L lelaki ปากกาไม่ติดเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ไม่ติดนะครับเดี๋ยวรอก่อนนะครับ อ่าปากกาไม่ติดนะครับเดี๋ยวจะพยายามแล้วแต่ว่าไม่ติดนะครับ ไม่เป็นไรนะครับไม่ติดก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวนักเรียนให้นักเรียนตอบเองนะครับเดี๋ยวดูใน ในไฟล์นะครับเดี๋ยวจะส่งเป็นไฟล์อีกทีนะครับอ่า อ่านี่นะครับให้นักเรียนเขียนโจทย์ก่อนนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดว่าไม่เขียนโจทย์จะทำไม่ได้นะครับ อ่าอ่าไม่มีนะครับอ่าไม่เป็นไรนะครับอ่าสำหรับวันนี้นะครับถ้าเกิดว่านักเรียนเข้าใจแล้วนะครับอุสตาซก็จบการสอนเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอ่า นะครับอ่านักเรียนยังไม่ถึงเวลานะครับนักเรียนก็เขียนโจทย์ใครที่ยังเขียนไม่เสร็จก็เขียนต่อนะครับเพราะอุสตาซยังไม่ได้ออกนะครับสำหรับวันนี้อุสตาซก็จบการสอนเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับ